เจ็บเจ็บ
โอ้ยมันมีลูกตอง ผีเฮลมี
เจ็บมันตายมันตายไอรอนแมนเจ็บไอรอนแมนเจ็บร้อยไอรอนแมนเข้าร้อยเนี่ยหลังเนี่ย ไอรอนแมนจะตายว่ะ
แป๊บกำลังตามไป
ตายแล้ว
ตามเลยตามเลยอืมไม่ทันหรอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย fuck you
คนทหารเสร็จกูยังมึงไม่ทันหรอก กูตั้งมาโคไปเลย
มันแรงลง
<laughs> มึงตั้งมาโคเลยเหรอ
เออเมื่อเช้ากูโดนใครไม่รู้แย่งกูเก็บของไอ้เหี้ยกูตายเลยเราตั้งมาโคเก็บแม่งเลย
กินได้ไม่เอาเว้ยเอา
เออนี่
อยากอยากไปเด็ดหัวคนเล่นๆว่ะ เฮ้ยรถรถรถฟอร์ดมึงเห็นไหม
ไอ้อย่าไปกลัวที่ประจำไป
เออ ไปดิลงไปดิ
นี่นี่เชี่ยเชี่ยไอ้
ที่ประจำมัน
นี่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 
ฟอร์ดมันมีรถแมนทุกมีข้างหลังแล้วอ่ะ เฮ้ย
ตามไปตามไป
ตรงนี้ตรงนี้ที่ mark ที่ mark ฮัลโหลเวอร์เวอร์เร็วพลทหาร
มันมีขับอ้อมแล้ว
มันมันลงไปข้างล่างแล้ว
โอ้มันต้องล่าเราไอ้เนี่ย
ตามไปตามไป
เอาที่เหรียญเนี่ย
เอาเหรียญดีกว่าคุ้มกว่า
เฮ้ย
เออไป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 
คนเดียวเองไอ้เหี้ย
มันได้เนี่ยขับเหรียญเนี่ย
ก็ได้ด้วยเนี่ย
มันล่อซื้อเรานี่หว่า
ไอ้เฮียล่อ
ก็ซื้อเรา มาเนี่ยตีเดียวนี่
ได้แล้วนี่เพื่อนมาหน้ากูเนี่ยเห็นไหม
เฮ้ย จัดแม่งดิ
เลยพุ่งพุ่งไปเลย
โอ้ฟาก
พุ่งไปเลย
ไปไหนวะไอ้คอนมาดิ
มันจะบนนู่นแล้วไอ้เหี้ย
ไปไหนวะ
เข้าบ้านไปดิสิ เข้าบ้านไปดิ
แดกมันแดกกับบัตเตอร์คัมแล้วโดดไปแล้วอ่ะ
เก็บของเก็บเลย
โคลตี้ที่เหรียญ
อุ้มแม่
แต่ตัวตะเกียวโคลตี้กันใช่ไหม
ตีเดียวกันมันมาแค่ตัวเดียวไง
ไม่ตัวที่โดดออกไปอ่ะ
ไอ้เชี่ยมันขึ้นไม่ได้วะ กูโดนยิงไปดิ
กำลังไปใจเย็น
ไปวนวน คนในก่อนแล้ว
เฮ้ยเหี้ยนี่ไอ้หัวแดงเนี่ยขังแม่งเลย
อันนี้ใครวะ
ของเยอะดีวะ
เล่นน้ำไหน
ไม่เดไม่เดเดี๋ยวมันมาเก็บศพเพื่อนมันอยู่ดีไม่ต้องรีบ
ใช่ใช่ใช่
ยิงมา
อุ้ยเชี่ยใครใช้ระเบิดวะ
โอ้ หมดหมด มันโดนโดดออกมาตรงหลังไอ้ฟอร์ดอะหลังไอ้ฟอร์ดอะ
แต่เอฟอยู่ไกลฟอร์ดมันเจ็บมันเจ็บ
มันอยู่
ที่กูก็มี
โอ้ยชิดชิดชิดใครยิงวะ
เด็กกูเด็กกู
เว้ยกูโดนกูโดน
แตกก็แตก
อุ้ยใครยิงตูดกู
นี่
ดาวดาวไปดิกูดาว
ดำไม่ดำ
สวยสวยไอ้นี่ใช่ไหมยิงกูอ่ะ
มีมีตัว มียิงตรงมุมเนี่ย
แก๊งกันดิ
ด้านบนด้านบนเดียวกูนะก็แตกก็แตก กูก็แตกแล้วบน
ก็แตกแล้ว
อ่ะ
หัวกู บนหัวกู
เคเคกูรอกูรอถ้ามันลงมา
มันลงไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยบัตเตอร์คำข้างหลังครับบัตเตอร์คำข้างหลัง
มันอยู่เนี่ยมันอยู่เนี่ย
นะกูนะกู
แป๊บแป๊บแป๊บอยู่ตรงใครบ้างเนี่ยมันมีสกินโพกาด้วยอ่ะ
ตรงตรงหลังหินมีคนนึง เจ็บแล้วนะหลังหินอะ
เฮ้ยหน้ากูเหรอ
ตามไม่ค่อยทันว่ะ
มันจะโดนหนี
เจ็บเจ็บ
โอ้ยมันมีลูกตอง ผีเฮลมี
เจ็บมันตายมันตาย
อืมซ้ำแม่งเลยเฮีย
หนึ่งสามเนี่ยตามเยอะ
เดี๋ยวเหรอ
เหลือเหลือสองตัวหรือเปล่าวะเหลือตัวเดียว
เฮ้ยมันบิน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 ใช่ปะ
โอ้เจอแล้วเจอ
ไม่ใช่นี่หวะ
ในห้องห้องบอส
กำลังไปจ้า
เจอแล้ว
สกะเทนโช
มันโคบแล้วหน่อย
อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยโอลี่โอ้ไอรอนแมนยักษ์
อ้าว ใช้ดีใช้ดี
ไอรอนแมนยักษ์ไอฟอร์ดมึงเห็นไหม
ไอไอรอนแมนยักษ์ตอนเที่ยงคืนน่ะ
เออเออ
มังเกอร์ไป
มันมันคืออะไรวะ
ไปเลย
อเวน
เอาดาวเทียมขึ้น
เอามาก่อน
เจอร์ โหไกลมาก
อยู่ตรงเนินนั่นแหละยืนยืนโล่ง
เป้าดอกไม่เห็นไป
ๆไอ้ thermal ของกูเอาหายไปไหนหมดแล้ววะ
มาแล้วที่ที่เดียว
ใคร
ขึ้นสลิงมา
เฮ้ยหน้าไอตีแล้วปะได้ยินเสียงตีนอะ
หน้า
อ้อม
ก็ไม่ได้ไม่ใช่อยู่
ลงแล้ว
ไอ้เหี้ย
ข้างล่าง
บล็อกฟังกัน เข้าเนื้อแล้วเนื้อ ดาวอยู่
สวยสวยสวย
ซ้ำซ้ำซ้ำแล้วใช่ไหม
ที่เดียนตัวเดียวอ้าวอยู่วะ
สวย เอาเพื่อนมันดิ
สวยสวยเดี๋ยวกูฟาร์มรอไปรุ่น
อืม เห็นแต่บอทมันวะมันอยู่ไหน อ๋ออยู่นู่นนู่นนู่นเพื่อนมัน
มา
แล้วหลังกูก็มีใช่ไหม
ไอรอนแมนเจ็บไอรอนแมนเจ็บร้อย ไอรอนแมนเข้าร้อยเนี่ยหลังเนี่ย ไอรอนแมนจะตายว่ะ
แป๊บกำลังตามไป
ตายแล้ว
ตามเลยตามเลย
เออมี jetpack
มัน เลยเฮ้ยหลังกูหลังกูมีหลังกูมีมันมาเก็บชีพเพื่อนมันอะ
กำลังไปเอ้ยไอไอฟอร์ดอยู่นี่นี่ไอฟอร์ดมึงเอานี่ไป
ในน้ำ
กำลังลุกมันกำลังเกิดมันกำลังเกิด
ดิเหรียญ
นี่ตรงนี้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 ตัวหนึ่งมามามาทุกคน มันมาชูเพื่อนมันอะ
เออ
มันมาแล้ววะมันเก็บเก็บของแล้ว
มาขึ้นก่อนเหรอวะ
ไปไหนวะอีกตัว เออ น่าจะมาหาของอ่ะ ไปไหนก็ไม่รู้
ดาวดาวดาว
หาเอ็มหมดแล้วนะ
ไม่ไปไหนวะนี่เงี้ยเจอละเกิดใหม่แล้ว มันต้องเล่นไอ้เหี้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าเต้นดีเต้นดี
ฮ่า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 มันต้องเล่นไอ้เหี้ย
นี่ถุงมือไอรอนแมนอยู่ตรงนี้เสร็จกู
มันก็ปล่อยเขาบ้าง
เจ็ดแปดใครยังไม่มี เป็นทบเอาเรื่อง
กูไม่เข้าวงเหรอ วงอยู่ฝั่งกูเนี่ย เอาจะเอามันก่อนใช่ไหม
เอ๋มาแล้วก็ต้องจัดดิวะ
รอรอสแกน ไปชุบเลยว่ะ เอาแม่งเดียวแม่งดีเนี่ยเนี่ยชุดเนี่ย
เนี่ยวะ
ที่เดิมเลย
ตัวเกิดใหม่มัน
เฮ้ยมันลงหาตัว
กลับเข่าไปแล้ว
มันมีตัวลงใหม่มันไม่น่าหนีได้รถมัน
อุ้ย เจ็บ เจ็บเจ็บ
มามา มันมันยิงมึงเหรอหรือมึงยิงมัน
ไม่ไม่มันดิมันดิ
เฮ้ยยิงล้อรถ
มันจะตายแล้ว
ขึ้นรถ
ยิงรถยิงรถก่อนแล้วกัน
รถคว่ำ
เออคว่ำคว่ำ
เรียบร้อยเฮีย รถระเบิด ทำอะไรไม่ได้แล้ว
เราดาวของไม่มีแล้วเพื่อนไปไหน
เพื่อนไม่รักเลย
เพื่อนไปไหนเพื่อนไปไหน ตายแล้วตายแล้วเพื่อนอยู่ไหน
เอ้ยใครใช้เจ็
มาแล้ว
ไม่อยากกินเลยเฮีย
ตแผ่นวะ
ดีมาแล้ว
เพื่อนบินอยู่บนหัวใช่ไหม นี่นี่นี่ตรงเนินนี่
บนนู้นต้นไม้ต้นไม้
เยอะว่ะเยอะว่ะเพื่อนมันอะเยอะบินมาหน้าตัว
ไอ้เหี้ยเร็วเกิน ว้า
เนี่ยตรงเนินเนี่ยตัวนึง มีคนขับรถมันมาเก็บศพเพื่อนมันศพศพเพื่อนมัน
ชาร์จได้มีบาเรีย
มันได้ศพเพื่อนมันแล้วเปล่า
เจ็บเจ็บ
แต่รถรถใกล้พังแล้วนะกูยิงไปอ่ะ
ออกด้านหน้าเอาตี้มันก็ได้
โอเคตีนี่มันไม่มีเอาตีนี่มีของก่อน
มันมีแต่อะไรออโต้วะ
แต่มันล่วงว่ะ ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวย ไอในห้องไอไอคอสเข้าเข้า สวยสวยสวยยิงไม่โดน
แตกคนหนึ่ง
ไปดูแล้วไปบ้านแล้ว
หน้ากูหน้ากู
หลังต้นไม้จะตายว่ะหลังต้นไม้จะตาย
ดาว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 เหลือเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวแล้วบ้าตี้มันอ่ะ
โอ้ยสวย
ในบ้านในบ้าน
ยิงดาวไปสองอ่ะ ทั้งหมดเลย ไม่รอแล้ว ไหนจ๊ะเฮ้ยมันบินออก
เออหกสิบใกล้แตกอะกอกสวย
เอาแตก
อืมเหลือ
ตาย
เหลือเหลือตี้ที่รอชุบเพื่อนแล้วปะ
ไหนกูจะเล่นไอรอน
ดาว
ดาว
แมน
ไม่ต้องเล่น
ไม่ให้เล่นเว้ยไม่ให้เล่นเว้ย
ก็เกินบานาน่าไอรอนแมนมึงรู้จักเปล่า
ไม่หมายถึง
เขาเรียนมากเลย
แต่มาหมายได้แล้วแม่มันบินแล้ว
เหรียญแหละ
นี่นี่นี่เจอไอรอนแมนกูชาร์จ
นี่ไง ก่อน
อื้อ
ทำอะไรไม่ได้หรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยแรงว่ะ
ไหนวะ
ตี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 
จะไม่ล็อกเตาเลยนะเว้ย
เหี้ยโคตรแรงอะ บินไปไหนแล้ววะ
ไหนแล้ววะ
เอาเหรียญ
นู่นเอง เว้ยบนหัวกู
จิ้ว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 
ไม่ของไม่แตกวะ ไหน โอ้ยเจ็ดแปดหมด
คลิปมีเหรียญ มันติ่งเหี้ยอะไร
อืมเชือก
มันอยู่มาได้บดิ
แตกแล้ว
จิ้ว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 เอา
ทีนี้ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวสองตัวแล้ววะ
เนี่ยกระสุนหมดละ
มัน
กระสุนซอง
ไปสุดเลย
กระสุนอะไร
หมดแล้วมีไหม
เออมีอยู่เอาไปไอ้เหี้ย
ไปเอา ไปเดียวไปเดียวไม่
ไหนว่าใครวิ่งจิ้ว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 
มา กดก็เลยวิ่งหนี
เล่นกับมันนะเล่นกับเบื่อวะ
จิ้วจิ้วจิ้ว เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งยิงกูกูขอชาร์จพลังดิ
ทำอะไรได้วะ อะไรฟอร์ดรอบเลย
เดี๋ยวนี้ WangZiJao มีบริการเติมเกมแล้วนะครับ มีทั้งเติมเกม เติมเงินมือถือ บัตรเติมเงินราคาถูก จ่ายได้ทั้งพร้อมเพย์ True Money Wallet และอีกหลายช่องทาง มีแอดมินน่ารักน่ารักพร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะเติมเกมเติมเงินมือถือ นึกถึงพวกเรา WangZiJao บริการเติมเกม